ดูการปฏิบัติหน้าที่ของจิตอาสา 904 นะคะ ที่ก็ร่วมกับตำรวจทางหลวงนครราชสีมา ทหารค่ะเข้าไปช่วยเหลือนะคะอพยพและมอบถุงยังชีพให้ชาวบ้านชุมชนเทศบาลด่านขุนทด ที่ถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมกลางดึก ก็มีการขนย้ายข้าวของนะคะ บางท่านเนี่ยขนไม่ทัน เพราะว่า จำนวนน้ำที่ท่วมเนี่ยเขาบอกว่าหนักสุดในรอบ 10 ปีค่ะ เมื่อวานนี้จิตอาสา 904 พร้อมด้วยสารวัตรตำรวจทางหลวงนะคะ นครราชสีมา นายพงเทพมาลาชาสิงห์ หลักสูตรพัฒนาความสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2 รุ่นที่ 3 จิตอาสาตำรวจทางหลวง กองพันทหารพัฒนาที่ 2 และชมรมฮักเขาใหญ่ ร่วมกันลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม ชุมชนตลาด บขส.ด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ที่ถูกน้ำป่าไหลท่วมหนักในรอบ 10 ปี โดยชาวบ้านส่วนใหญ่เดือดร้อนนะคะ เนื่องจากว่าน้ำไหลหลากช่วงกลางดึกทำให้เก็บของขึ้นที่สูงไม่ทัน ข้าวของก็ได้รับความเสียหาย และน้ำที่ท่วมก็ยังไหลเชี่ยว บ้านบางหลังเนี่ยถูกพัดกระจกแตกนะคะ ข้าวของกระจัดกระจาย รถยนต์เสียหายหลายคัน ชาวบ้านบางส่วนออกมาไม่ได้ค่ะ ต้องการน้ำดื่ม ข้าวกล่องอาหารเพื่อประทังชีวิต ขณะที่ตำรวจทางหลวงนครราชสีมาก็ลุยน้ำนะคะ ที่ไหลเชี่ยวเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือ แจกข้าวกล่องถุงยางชีพ น้ำดื่ม รวมทั้งอพยพประชาชน ช่วยขนย้ายสิ่งของ พอชาวบ้านเห็นตำรวจทางหลวงลุยน้ำลงไปแจกของถึงหน้าบ้านต่างก็ดีใจนะคะ ขอบคุณในน้ำใจของคนไทยที่ไม่ทิ้งกันในยามเดือดร้อน ทั้งนี้ตำรวจทางหลวงได้เตรียมทำครัวจิตอาสาทำอาหารปรุงสุกลงไปช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ซึ่งคาดว่าน้ำเนี่ยจะยังท่วมอีกหลายวันค่ะ